จุดสร้างบ้านจุดที่2นะครับจุดนี้เลยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พี่การชอบแล้วก็นิยมเอามาสร้างบ้านมากๆนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นจุดนี้ครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นพื้นทรายที่ เรียบนะครับแล้วก็ไม่มีต้นหญ้านะครับทำให้แบบพื้นผิวของมันสวยถูกใจพี่การนะครับแล้วก็แถมยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยแล้วก็ยังมีรังบีเวอร์นะครับให้เราเก็บพวกซีเมนต์นะครับได้เยอะแยะรวมถึงไม้นะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์นะครับสามารถจับได้นะครับในบริเวณนี้ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่เราต้องการเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้อย่างตรงนี้ขอโทษทีตรงนี้เลยน้องๆบอกเลยว่าเหมาะมากนะครับกับสายแบบชิลที่อยากจะขึ้นมาอยู่แบบสงบสุขนะครับเกาะบนนี้นะครับเกาะตรงนี้ก็เหมาะมากนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะขึ้นมาอาศัยอยู่อย่างสงบสุขแบบมีวิวทิวทัศน์สวยๆมีไดโนเสาร์กินพืชเกิดรอบๆแนะนำเลยตรงนี้เลยฮะ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal ในซีรีส์ Ark 200 วันของพี่การนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะมาแนะนำนะครับจุดดีๆนะครับสำหรับน้องๆคนที่ยังไม่ได้สร้างบ้านแล้วกำลังมองหาจุดดีๆสวยๆที่อยากจะเอาไว้สร้างบ้านนะครับสักหนึ่งจุดนะฮะวันนี้พี่การก็เลยจะพาน้องๆนะครับมาแนะนำจุดสร้างบ้านสวยๆดีๆนะครับให้กับน้องๆได้รับชมกันนะครับจะมีจุดไหนบ้างแล้วก็จะมีจุดไหนตรงใจหรือว่าจะมีจุดไหนที่น้องๆน่ะไปสร้างกันไว้แล้วบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับน้องๆมาดูซิว่าจุดไหนจะตรงใจของน้องๆบ้างแล้วก็น้องๆท่านใดนะครับอยากจะโชว์รูปไดโนเสาร์นะครับก็สามารถกดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์นะครับพี่การจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะเป็นกลุ่มลิงก์นะครับเพียงแค่น้องๆกดไปแล้วก็ขอเข้ากลุ่มได้เลยเดี๋ยวพี่การก็จะไปรับนะครับแล้วก็น้องๆเอารูปไดโนเสาร์ตัวที่น้องๆรักนะครับเท่ๆสวยๆตัวไหนก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ พร้อมแนบชื่อของตัวเองมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์กันในคลิปทุกจบทุกการนะครับ ที่พี่การทุกครั้ง <laughs> ลิ้นลวนทุกครั้งที่พี่การลงคลิปนะครับพี่การก็จะเอาลงมาให้ท้ายคลิปเลยนะครับน้องๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปรับชมจุดแรกที่เราจะมารับชม จุดสร้างบ้านกันเลยดีกว่าครับน้องๆจุดแรกที่พี่การจะแนะนำนะครับเป็นไงแนะนำกิฟฟินก่อนสีบักเกือบโตแล้ว <laughs> จุดแรกนะครับก็คือจุดนี้เลยน้องๆนี่เลยตรงที่เราอยู่กันนี่เลยนะครับจุดนี้เลยนะครับเป็นจุดแรกที่อยากจะแนะนำให้น้องๆนะครับมาสร้างบ้านกันเลยนะครับจุดนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณนี้เลยครับน้องๆนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับในแผนที่ก็จะอยู่จุดนี้เลยนี่ตรงจุดที่มันเป็นจุดแดงกระพริบกระพริบที่พี่การอยู่นี่เลยนะครับน้องๆจุดแรกที่จะแนะนำก็คือตรงนี้เลยบริเวณตรงนี้เลยนะครับจุดนี้นะครับมันจะเป็นบริเวณหน้าน้ำตกนะครับน้องๆ อย่างที่น้องๆเห็นครับจุดนี้ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยมากเลย แล้วก็จะไม่มีไดโนเสาร์ตัวใดนะครับ มาทำร้ายบ้านของน้องด้วย คือเป็นจุดที่สงบและก็สวยมากๆเลย พร้อมกับนะครับยังมีน้ำตกนะครับ ซึ่งเป็นวิวที่สวยมากๆนะครับ แถมยังมีนะครับรังบีเวอร์ แล้วก็ ไดโนเสาร์อีกมากมายนะครับ ที่จะเกิดอยู่ใกล้ๆกับบ้านน้องนะครับ แถมยังมีรังบีเวอร์ให้น้องๆได้เก็บทรัพยากรเยอะแยะมากมายเลยเห็นปะนี่เลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดหลักที่พี่การชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้อยู่ใกล้กับภูเขาที่เราสามารถฟาร์มหินและคริสตัลแล้วก็ ไอโพลิเมอร์ได้ด้วยนะครับ นี่บอกเลยว่าโคตรดีเลยนะหมายถึง obsidian นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีเหล็กเกิดด้วยนะครับ พี่การก็นี่สร้างจุดฟาร์มของไว้ที่นี่เลยนี่เลยน้องๆที่ดูคลิปพี่การอยู่ก็คงจะเห็นนะ ว่าพี่การนะครับสร้างบ้านไว้ ด้านล่างนะบ้านนะสร้างด้านล่างนะครับ แล้วก็ จุดฟาร์มของนะครับ แต่บ้านยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับบ้านนะยังสร้างไม่เสร็จนะ แต่ว่า พวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็ลง retail ไว้ก็พอสมควรนะ โอเค ก็นี่นะครับคือจุดที่ 1 แล้วก็เดี๋ยวไปดูในจุดที่ 2 เลยนะครับ จุดที่2ก็อยู่ไม่ไกลเลย อยู่ใกล้ๆ แค่นี้เอง นี่เดี๋ยวพาไปดูวิทาเปจารา <laughs> โอเค เดี๋ยวจุดที่ 2 ก็จะพามาดูกันเลยนะครับ จุดที่ 2 ที่จะแนะนำนะครับก็คือ ตรงนี้เลยไม่รู้ว่าน้องๆมาสร้างกันหรือยังนะ เผื่อน้องๆคนไหนกำลังมองหาจุดสร้างบ้านก็แนะนำเลย นี่เลยครับน้องๆ จุดสร้างบ้านจุดที่2นะครับ จุดนี้เลยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พี่การชอบ แล้วก็นิยมเอามาสร้างบ้านมากๆนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นจุดนี้ครับ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นพื้นทรายที่ เรียบนะครับ แล้วก็ไม่มีต้นหญ้านะครับทำให้แบบพื้นผิวของมันสวยถูกใจพี่การนะครับ แล้วก็แถมยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวย แล้วก็ยังมีรังบีเวอร์นะครับ ให้เราเก็บพวกซีเมนต์นะครับ ได้เยอะแยะ รวมถึงไม้นะครับ แล้วก็มีไดโนเสาร์นะครับ สามารถจับได้นะครับในบริเวณนี้ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่เราต้องการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อยู่กับใกล้กับป่าเรดวูดด้วย เราสามารถนะครับสร้างรังผึ้งนะครับ ให้มันอยู่กับต้นเรดวูดได้นะครับ บอกเลยว่าโคตรดีนะฮะ แถมยังมีอุโมงค์ไม้นะครับ ที่จะวิ่งผ่านทะลุออกไปนะครับ ฝั่งตรงข้าม เหมือนกับสะพานที่ต้องบอกว่าโคตรจะเท่เลยน้องๆ เป็นสะพานธรรมชาตินะครับ ดูแล้วแบบ มันดีอ่ะนี่คือจุดที่2นะครับที่พี่การแบบอยากจะแนะนำนะ ไปดูจุดที่3กันดีกว่าครับ บอกเลยว่าจุดแต่ละจุดที่พี่การแนะนำนะครับ จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับพวก ทรัพยากรนะครับ พวกเหล็กพวกอะไรด้วยนะ ดังนั้นก็ถ้าอุ้ย420 เพศผู้สีโคตรสวย โอ้ยสวยจริงไงไอตัวเนี้ยเอ้ยเอาไว้ก่อนเรื่องนก อยากได้เอาไปทำพันธุ์ <laughs> สีมันสวยจริงครับท่านผู้ชมโอเคเอาไว้ก่อนโอเคครับน้องๆก็มาดูในจุดที่3กันเลยดีกว่าครับ จุดที่3ก็คือบนยอดเขานี้เลย นี่จุดนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่ 3 ที่อยากจะแนะนำนะครับ ให้น้องๆมาสร้างกันนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นบนภูเขาสำหรับบนภูเขานี้นะครับน้องๆ มันดีตรงที่มันมีเหล็กเกิดนะครับ แล้วก็มันมีทางขึ้นด้วย ทางขึ้นก็นี่เลยเห็นปะน้องๆที่เป็นร่องทางขึ้นมานะ เพียงแค่น้องๆเอาไดโนเสาร์นะครับ เดินขึ้นมาตามทางนี้เลย แล้วก็เดินตึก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 มาตามร่องนี้เลยนะครับน้องๆเดินขึ้นมาบนนี้นะครับ ก็จะไม่มีไดโนเสาร์อ้าวไหนว่าไม่มีวะแล้วนี่มันตัวอะไร <laughs> เอามันปล่อยลงไปข้างล่างเอ้ยไอ้บ้าอุตส่าห์บอกน้องๆเขาว่าไม่มีไดโนเสาร์ดุร้ายนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสร้างบ้านนะครับเพราะวิวทิวทัศน์มันโคตรจะสวยเลย เพราะจุดนี้นะครับ เป็นแบบโอ้โหน้องดูสิเป็นจุดที่เราสามารถฟาร์มทรัพยากรเหล็กได้เยอะแยะนะครับ มากมายกันเลยทีเดียว แถมยังมีแบบ พวกคริสตัลนะครับ เกิดใกล้ๆด้วยนะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแบบต้นไม้ที่สูงใหญ่นะครับ ท่ามกลางป่าเรดวูดทิวทัศน์นี่โคตรจะดีแถมอยู่แทบจะกลาง map เลยนะครับ ตรงนี้นะ น้องๆคนไหนที่เป็นสายฟาร์มนะครับ ไม่อยากบินไกลก็แนะนำจุดนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่ 2 แนะนำนะครับ ถึงทางขึ้นจะมีไดโนเสาร์เยอะ แต่ขึ้นมาด้านบนรับรองว่าไม่มีไดโนเสาร์ตัวไหนมารบกวนน้องๆหรอก เพราะว่าบนนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรบินขึ้นมานะ แต่บอกเลยว่าบรรยากาศข้างบนสวยมากครับท่านผู้ชม โอเค นี่เป็นจุดที่ 3 นะครับ ไปดูในจุดที่ 4 เลย จุดที่ 4 จุดที่ 4 นะครับ มาดูกันน้องๆว่าจะมีจุดไหน ตรงใจของน้องๆที่น่ารักบ้างเอ่ย จุดไหนที่ตรงใจก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยบอกพี่การด้วยนะครับ หรือว่ามีจุดไหนอยากจะแนะนำเพิ่มเติม พี่ตรงนี้ก็สวยนะ ก็แนะนำกันได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้แชร์พื้นที่กัน แล้วก็ไปสร้างบ้านสวยๆ ที่มันสงบสุขอยู่ด้วยกันนะฮะน้องๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ 4 ที่พี่การแนะนำนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่พี่การเคยมาสร้างในโหมดออฟไลน์ที่พี่การเล่นเกมแรก ๆ เลยนะครับ จุดนี้เลย นี่เกาะกลางตรงนี้เลย ถามว่าทำไมต้องมาสร้างที่เกาะกลางตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะสวยอะ่ะ มีน้ำล้อมรอบนะครับ สร้างสะพานเล็กๆนะครับ สร้างบ้านบนนี้เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ พี่การเคยมาทำไว้ สวยมากครับน้องๆ แถมยังมีถ้ำพิษอยู่หน้าบ้าน ให้เราลงไปฟาร์มเลเวลได้ด้วยนะครับนี่คือโคตรจะดีอ่ะ นี่คือแบบฟาร์มฟินที่พี่การได้รับจากการที่มาสร้างบ้านตรงนี้นะ ก็อยากจะแนะนำนะครับน้องๆ คนไหนที่หาความตื่นเต้นนะครับ อยากจะแบบสร้างบ้านแล้วก็มีแบบไดโนเสาร์มาบุกบ้านบ้างเป็นเวลานะครับ ก็ตรงนี้เลย เพราะมันจะมีเจ้า Terror Bird นะครับมาวุ่นวายกับบ้านน้องๆได้ตลอดเวลาเลย <laughs> แถมยังบางครั้งก็จะมีพวกบาริโอนิกนะครับ แล้วก็สไปโนเกิดมากัดน้องๆได้ด้วยนะ จุดเนี้ย <laughs> นี่คือจุดที่ 4 นะครับที่จะมาแนะนำนะครับ ตรงนี้แล้วก็อยู่ใกล้แบบซากนะครับอารยธรรมโบราณด้วยบอกเลยว่าโคตรดีนะเป็นไงเท่นะครับน้องๆ อยากจะแนะนำให้น้องๆแบบลองมาสร้างดูนะแถวนี้มันน่าอยู่จริงๆเลย โอเค ไปสู่อันดับที่ 5 กันเลยดีกว่าครับ จุดที่ 5 ที่พี่การจะแนะนำนะครับ ก็คือ แทนเดนเดนเดนแทนเดนเดนเดนจุดที่ 5 บริเวณตรงนี้เลยนี่เลยบริเวณที่มีเจ้า raptor อยู่นี่เลยนะครับถามว่าทำไมพี่อยากให้น้องๆมาสร้างตรงนี้เหตุผลที่อยากให้มาสร้างตรงนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่แถวนี้มันเรียบนะครับน้องๆอย่างที่น้องๆเห็นครับมันเรียบเหมาะกับการวาง วัสดุต่างๆนะครับแล้วก็วางสิ่งปลูกสร้างต่างๆดูสิทางนี้ก็เรียบนะครับทางนี้ก็เรียบนะครับแถมยังสามารถเรียกสัตว์หรือว่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ให้ลงมาอยู่ในน้ำแบบนี้ได้ด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำลึกไงเราสามารถเรียกไดโนเสาร์นะครับพวกสัตว์น้ำของเราเอามาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆเหมาะมากนะครับเหมาะมากๆเลยดูดิพื้นที่มันเรียบมากเลยเหมาะกับการสร้างสิ่งปลูกสร้างมากๆเลยนะครับจุดนี้สวยมากนะฮะก็ถ้าน้องๆ คนไหนที่ยังมองหาพื้นที่แต่ตรงนี้จะตื่นเต้นหน่อยเพราะว่ามันจะมีพวก terror bird raptor Spino T-Rex Carno นะครับคอยมาแบบวุ่นวายนะดังนั้นก็ถ้าคิดจะมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องทำใจเผื่อไว้นิดหนึ่งนะครับว่าจะต้องเจอกับความวุ่นวายกับพวกไดโนเสาร์พวกนี้แน่นอนแต่ก็แลกมากับบรรยากาศที่สวยมากๆเลย <laughs> โอเคไปดูในจุดที่ 6 กันดีกว่าครับน้องๆสำหรับจุดที่ 6 ที่แนะนำนะครับก็คือบนนี้เลยนี่เลยนะครับบนนี้เลยครับจุดที่ 6 จุดนี้ก็จะเป็นจุดเดียวกับบ้านของพี่ปามี่เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบนะชอบแบบสงบสงบนะครับมีไดโนเสาร์เกิดเยอะๆเป็นหมู่คณะแบบนี้ก็แนะนำจุดนี้เลยนะครับน้องๆสงบสุขนะครับไม่มีตัวอะไรมาแน่นอนครับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะไม่มีตัวอะไรเดินขึ้นมาได้นะอาจจะเอาไดโนเสาร์ขึ้นมาได้ยากหน่อยแต่ว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะครับมีวิวทิวทัศน์ที่สวยนะครับเพราะพี่ปามี่ก็มาสร้างไว้บนนี้เช่นกันนะคะบอกเลยว่าแถวนี้สงบสุขแน่นอนนะครับแถมวิวทิวทัศน์ยังโคตรสวยเลยนี่เลยน้องๆลืมให้ดูนะครับน้องๆหลายคนอาจจะงงนะว่าอยู่ตรงไหนวะนี่เลยในแผนที่ก็ตามนี้เลยนะฮะน้องๆจุดนี้เลยนี่ตรงนี้เอ้ยมั่วตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ขอโทษทีตรงนี้เลยน้องๆบอกเลยว่าเหมาะมากนะครับกับสายแบบชิลที่อยากจะขึ้นมาอยู่แบบสงบสุขนะครับเกาะบนนี้นะครับเกาะตรงนี้ก็เหมาะมากนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะขึ้นมาอาศัยอยู่อย่างสงบสุขแบบมีวิวทิวทัศน์สวยๆมีไดโนเสาร์กินพืชเกิดรอบๆแนะนำเลยตรงนี้เลยฮะ <laughs> โอเค ต่อไปก็เป็นจุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5ต่อไปก็เป็นจุดที่ 6 กันเลยนะครับน้องๆมาทางนี้เลยจุดที่ 6 บินกันไปด้วยความรวดเร็วอันนี้พี่การจะแนะนำจุดที่แบบเหมาะนะครับแล้วก็ จุดไหนที่ มันแบบยังเดี๋ยวพี่การก็จะแบบรีวิวไปตามสถานภาพหรือว่าตามบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับจุดเมื่อกี้ก็อาจจะอยู่ไกลจากพวกทรัพยากรนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็แลกมาด้วยความตื่นเต้นท้าทายนะครับน้องๆ <laughs> แลกมาด้วยความตื่นเต้นท้าทายนะจุดเมื่อกี้นะจุดที่5กับที่6เดี๋ยว ก็เหมารวมเป็นจุดเดียวกันไปเลยนะเพราะมันใกล้กันนะทางนั้นนะจุดที่5ที่6เราเหมาไปเลยส่วนจุดที่ 7 นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ 7 นะครับน้องๆที่พี่การแนะนำนะครับก็คือบริเวณน้ำตกตรงนี้เลยฮะน้องๆนี่เลยน้ำตกตรงนี้เลย ถามว่าทำไมต้องให้บริเวณนี้น้องๆดูสิครับบรรยากาศมันสวยมากถึงจุดนี้นะครับจะอยู่ไกลจากจุดที่ฟาร์มทรัพยากรได้นะครับแต่เหล่านักล่าหลายๆคนก็มักจะมาสร้างบริเวณนี้นะครับเพราะว่าแถวนี้มันเป็นพื้นที่สงบนะครับน้องๆเป็นพื้นที่แบบสงบนะครับแล้วก็ยังมีแบบน้ำตกสวยมากเป็นวิวที่โคตรสวยนะครับให้เราแบบได้รับชมแบบบรรยากาศของธรรมชาติแบบ โอ้เห็นแล้วแบบ ฟินอะบรรยากาศมันทำให้เราแบบ หายใจแล้วรู้สึกแบบ ฟินมากๆนะครับก็นี่เป็นจุดที่ 7 ที่พี่การจะแนะนำนะแต่จุดนี้ก็จะห่างจากทรัพยากรหน่อยนะครับน้องๆก็ถ้าจะฟาร์มทรัพยากรก็ต้องบินไกลหน่อยเนาะ แต่ว่าก็แลกกับบรรยากาศที่สวยนะครับน้องๆโอเคไปดูในจุดที่ 8 กันเลยดีกว่าครับโอ้โหจุดที่ 8 นี่ บินไกลหน่อยนะ <laughs> จุดที่ 8 นี่บินไกลหน่อยนะครับน้องๆแต่ก็อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าจุดที่ 8 เนี่ยเป็นจุดที่พี่การชอบมากนะครับเพราะมันเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ใกล้กับทะเลนะครับ ไม่ใช่เกาะเสี้ยวพระจันทร์นะสำหรับเกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับพี่การจะไม่แนะนำนะเพราะจุดนั้นน้องๆหลายๆคนก็คงจะรู้ดีแล้วนะครับเป็นเกาะสัตว์กินพืชแล้วก็เกาะคาโน่สองเกาะนี้พี่การจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่าพี่เชื่อหลายๆคนคงรู้แล้วแหละ หลายๆคนคงจะไปสร้างกันเยอะแล้วนะครับสำหรับ2จุดนี้นะก็เลยจะไม่แนะนำนะครับจุดที่8นะครับก็จะอยู่ด้านหน้านี้เลยนี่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 ตรงนี้เลยถามว่าทำไมต้องเป็นที่นี่นะครับน้องๆก็ตรงนี้นะครับจะมีบ่อน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำลึกลับที่เราสามารถนะครับเอาไดโนเสาร์นะครับมาปล่อยไว้ได้หรือว่าจะเอามาผสมพันธุ์ที่นี่ก็ได้นะครับนี่เลยบ่อน้ำลึกลับนะครับนี่ ไม่รู้ว่าใน PC มันเป็นถ้ำหรือเปล่านะแต่ใน mobile มันเหมือนจะเป็นบ่อน้ำลึกลับที่ เป็นแอ่งน้ำนะเราสามารถเรียกปลาโลมาปลาของเราหรือปลาอะไรก็แล้วแต่นะที่มันไม่ได้มีขนาดตัวใหญ่เกินไปมาอยู่ในแอ่งน้ำนี้นะครับโดยที่จะไม่มีตัวอะไรมายุ่งกับมันด้วยจะไม่มีกระเบนจะไม่มีแมงกะพรุนมายุ่งกับมันแล้วก็สามารถเอามันมาผสมพันธุ์ในนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะจะเป็นพวกสไปโนหรือว่ากบนะครับก็สามารถเอามาผสมพันธุ์ในนี้ได้นะเพราะตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำลึกเหมาะมากนะครับกับการเอาไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์ของน้องมาผสมพันธุ์นั่นเองเป็นไงสวยไหมจุดที่8 <laughs> ยังไม่จบนะครับนี่คือจุดที่8ที่จะแนะนำนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่จะแนะนำนะครับน้องๆจุดนี้สวยมาก นี่เลยน้องๆ จุดที่ 9 อันนี้ไม่ได้มั่วนะ คือเอาแบบตามบรรยากาศที่พี่การชอบนะ ถามว่าทำไมพี่การชอบบรรยากาศตรงนี้ ก็ชอบไอ้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับ ถ้าสร้างกระต๊อบตรงนี้นะครับ ตรงที่พี่การอยู่ตรงนี้ พี่บอกเลยมันจะโคตรแบบฟินเลยนะครับ สร้างหมู่บ้านให้เป็นดูธรรมชาตินะ น้องๆดูตรงนี้นะครับ บรรยากาศมันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากเลย บ้านอยู่ติดชายหาดนะครับ มีเกาะนะครับน้อยๆอยู่ด้านข้าง มี Explorer Note นะครับ เห็นปะอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ น้องๆ เป็นซากปรักหักพังหรือว่าซากโบราณนะครับ ให้เราแบบได้ซึมซับบรรยากาศแบบโดยรอบแบบโคตรจะฟิน อันนี้บอกเลยว่า เน้นธรรมชาติแบบสวยๆเลยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เรายังสามารถวิ่งมาที่ทะเลได้แบบใกล้ๆแบบนี้เลย แล้วทะเลแถวนี้จะไม่มีพวก ฉลามขึ้นมานะครับ เพราะตรงนี้เป็นทะเลน้ำตื้นนะ เหมาะมากนะครับกับการมาสร้างบ้านแล้วก็เอาไดโนเสาร์มาพักผ่อนนะครับ แถวนี้นะฮะจุดที่ 9 เป็นไง สวยไหมถูกใจปะ <laughs> จุดที่ 9 นะครับก็จะตรงนี้เลย แล้วก็จุดที่ 10 นะครับ จุดที่ 10 จุดไคลแม็กซ์หลายๆ คนต้องมานะฮะ จุดที่ 10 เป็นจุดที่หลาย ๆ คนต้องมานะครับ นี่เลย เน้นเป็นหน้าน้ำตกอีกแล้วนะครับท่าน จุดนี้ก็ไม่ค่อยจะมีไดโนเสาร์ดุร้ายนะครับ มาก่อกวน แต่หนึ่งสิ่งที่น้องจะได้จากจุดนี้ก็คือ ดูบรรยากาศตรงนี้สิ เป็นเกาะเล็กๆ มีลำธารน้ำนะครับ ที่เป็นน้ำตกไหลลงทะเล โคตรจะสุดยอด คือแบบให้ดูความสวยงาม ของบรรยากาศ ถ้าน้องมาสร้างบ้านตรงบริเวณนี้ คือบรรยากาศน้องจะเห็นเลยนะครับ ว่ามันสวยมากๆ สวยมากจริง ๆ น้องเอ้ย สวยแบบโคตรจะสวยอะ่ะ บรรยากาศที่อยู่ใกล้กับทะเลนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบทะเลนะ คืออยู่ตรงนี้บอกเลยโคตรฟิน พี่บอกเลยฟินจริง ๆ แล้วก็ได้รับบรรยากาศจากน้ำตกด้วย บอกเลยฟินมากเนี่ยถางต้นไม้ออกหน่อยบอกเลยว่าจ้าบเลยทีเดียวตรงนี้สวยจริงน้อง แล้วก็ไปดูในจุดที่ 11 กันเลยนะครับ จุดที่ 11 นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดยอดฮิตของเหล่าเจ้าของเซิร์ฟนะครับคนที่เปิดเซิร์ฟออนไลน์นะ เจ้าของเซิร์ฟใหญ่ๆมักจะมาสร้างตรงนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ 11 ที่พี่การจะแนะนำนะครับ เพราะจุดนี้สวยจริง ๆ แล้วก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าน้องๆอยากจะหาความตื่นเต้นนะ แนะนำเลยนะครับ ที่นี่เลย ตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่ติดกับแดนหิมะ สวยมากแล้วก็เรียบเนียนนะครับ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์นะครับมาป่วนบ้านน้องๆเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาโน่ ทีเร็กแรปเตอร์ สไปโนเสือ สัตว์ร้ายแทบทุกชนิดก็จะมาเกิดที่นี่นะฮะน้องๆ ถ้าน้องๆแบบอยากหาความตื่นเต้น อยากได้พื้นที่ไปสร้างบ้านแบบเรียบๆสวยๆก็แนะนำอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ที่นี่เลยสวยโอ้ย450 โอ้ EP หน้าคงไม่พลาดแล้วแหละ น้องอันโล <laughs> EP หน้าคงไม่พลาดแล้วแหละกด manual save ก่อนปึ๊กปึ๊ก <laughs> เดี๋ยวเจอกัน นี่นะครับคือจุดที่ 11 นะครับน้องๆบอกเลยโคตรสวย <laughs> โอเคเจอกันแน่คันเอาไออันโล450 ไปดู จุดสุดท้ายนะครับคือจุดที่ 12 ชนิดว่าแนะนำครบ1โหลกันเลยทีเดียว <laughs> สำหรับจุดที่ 12 นะครับก็จะเป็นจุดที่พี่การทำซีรีส์ไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูเลยจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พี่การโคตรจะชอบเลยถามว่าทำไมชอบหรอเพราะจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราสามารถสร้างบ้านใน บ้านได้ในแดนหิมะนะครับคือในแดนหิมะมันก็สร้างได้หลายจุดแหละแต่จุดที่พี่การจะพาไปนะครับเป็นจุดที่พี่การ เล่นอยู่ในไลฟ์สดนะครับก็คือจุดที่อยู่ติดกับชายแดนหิมะนะครับจุดนั้นนะครับจะมีทรัพยากรเกิดอยู่รอบๆนะครับเยอะมากเลยแถมจุดนั้นนะครับมันจะเป็นแดนหิมะที่ต้นไม้นะครับเป็นสีเขียวซึ่งพี่การอ่ะชอบมากเลยชอบตรงที่นะครับต้นไม้มันเป็นสีเขียวนี่แหละนี่คือเหตุผลนะครับที่พี่การเลือกที่จะไปสร้างจุดนั้นนะครับน้องๆหลายๆคนที่ดูไลฟ์สดของพี่การก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าจุดไหนนะแต่น้องๆคนไหนที่แบบกำลังหาพื้นที่สร้างบ้านแล้วยังไม่ได้ดูไลฟ์สดของพี่การอาจจะไม่รู้นะว่าจุดที่พี่การแนะนำให้ไปสร้างบ้านจุดไหนนะฮะน้องๆเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยแต่บอกก่อนนะจุดสุดท้ายที่พี่การจะแนะนำตรงนี้คือมันจะโดนไดโนเสาร์บุกโคตรบ่อยเลยไม่ว่าจะเป็นทีเล็กหมาป่าแรปเตอร์อัลโลคาโนไททันบางครั้งบางคราวอาจจะมีกีก้ามาเกิดด้วยก็ได้นะ <laughs> คือจุดนี้เป็นจุดที่ต้องบอกว่าว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไดโนเสาร์จะมาบุกบ้านเราโคตรบ่อยเลยเพราะมันจะอยู่ใกล้กับพวกไดโนเสาร์ดุร้ายนั่นเองนั่นก็คือบริเวณด้านหน้านี่เลย นี่แหละน้องๆที่พี่การชอบเห็นปะมันเป็นแดนหิมะที่มีต้นไม้สีเขียวเห็นปะมันจะมีทีโอ้โห3 4 5นี่เลยครับตรงนี้เลยจุดนี้เลยที่พี่การแบบชอบมากนะครับในการมาแบบสร้างบ้านในเซิร์ฟออนไลน์เอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟออนไลน์เซิร์ฟที่พี่การไลฟ์สดเล่นอยู่ประจำนะครับน้องๆที่นี่เลยครับเป็นจุดที่พี่การอยากจะแนะนำให้น้องๆมาสร้างกันนะฮะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดสร้างบ้านนะครับที่อยากจะแนะนำให้น้องๆหลายๆคนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ยังแบบโอ้ไม่รู้จะหาจุดสร้างบ้านที่ไหนนะพี่การก็แนะนำที่นี่เลยครับน้องๆบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะครับดียังไงก็เนี่ยอย่างที่แนะนำไปครับอยู่ใกล้กับทรัพยากรแล้วก็สามารถ หาความตื่นเต้นให้กับเราได้ด้วยนะขณะที่เราสร้างบ้านอาจจะมีไดโนเสาร์ตัวนู้นตัวนี้นะครับมาบุกบ้านเราโชคดีอาจจะเจอไดโนเสาร์เลเวลสูงๆสายพันธุ์ที่เราต้องการมาบุกบ้านก็ได้นะแบบที่พี่การเจอเจ้าอันโลเมื่อกี้นะ <laughs> เราจะได้จับไดโนเสาร์เลเวลสูงๆไว้ใช้งานด้วยโอเคครับก็สำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ EP แนะนำจุดสร้างบ้านสวยๆดีๆเท่ๆให้กับน้องๆท่านผู้ชมหลายๆท่านได้รับชมกันนะครับโอเคครับถ้าชอบการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับน้องๆท่านผู้ชมหรือใครๆก็ตามที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้วอยากจะโชว์รูปไดโนเสาร์ของน้องๆ ก็สามารถ add ไว้เลยนะครับ กลุ่ม Facebook นะครับโชว์รูปไดโนเสาร์ ใต้คลิปคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วแอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับโอเคครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันน้องรักของพี่บ๊ายบาย ไปละ